ไปแล้วแม่แก่ผมไปแล้ว โอ้ยเป็นยังไงเนาะ สวัสดีครับอยู่กับช่องโชครังสรรค์เช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ เราจะเอาแม่แก่ไปตรวจที่ศูนย์นะครับไปตรวจสภาพรถนะครับ อ่าเกี่ยวกับ คือตรวจสภาพเพื่อเข้าโรงงานนะครับ ก็ทางบริษัทเขาแจ้งให้เอารถเข้าไปตรวจนะครับวันนี้เราก็จะไปกัน นี่แม่แก่เราก็ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะทุกคน ก็ไปมันอย่างนี้แหละไม่ได้ทำไม่ได้ซ่อมอะไรหรอก ไปมันอย่างนี้เลยนะครับ ผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ ทำไงอะ มันหลายอย่างนะครับที่เรา ต้องซ่อมต้องทำ เราหาไม่ทันมันก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็ต้องไปสภาพแบบนี้แหละ ถ้าก็อาจจะขอเขาหน่อยนะครับว่า ช่วยผมหน่อย <laughs> อันไหนหยวนได้ก็หยวนหน่อยเดี๋ยวผมมาแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยครับ เหลือรู้สึกว่าจะเหลือผมกับน้าเหลียวมั้งที่ยังไม่ไปตรวจ ไปทำให้มันเสร็จคาราคาซังคาหัวอยู่ ทีแรกนึกว่าจะได้แหนบนะครับเราจะได้ทำรถกันวันนี้ แต่ ไม่ได้นะครับ ก็เลยว่า อ่าถ้าไปเชียงกง ญี่ปุ่นเนี่ย ซื้อไม่ไหวครับ เจ็ดแปดพันมีแน่นอน ซื้อไม่ไหว ของญี่ปุ่นมันดีแหละแต่ซับเราไม่ถึง พอดี เมื่อวานนะครับน้า น้ำม่อนน้ำม่อนน้านีที่เป็นช่างที่เคยทำรถให้ผมเนี่ย อ่าน้ำม่อนน้านีช่างเต๋าละ ก็ แกโทรมา คุยโทรมาเล่นโทรมาคุย ก็เลยได้ ถามกันนะครับพอดี แกวิ่งกากอ้อยอยู่แล้วกากมันจะหมดนะครับ แกก็เลยว่าเดี๋ยวแกจะมาหางานกระเบื้องวิ่ง ทีเนี้ย ก็คุยกันเรื่องทำรถทำอะไรนี่แหละแกก็เลยว่า ถ้าเกิดนั่นน่ะแกจะวิ่งไปดูที่ด่านช้างให้เพราะว่าบ้านแกอยู่หนองยาไสมันห่างจากร้านที่ด่านช้างประมาณ ยี่สิบสามสิบโลแกจะวิ่งไปดูให้เพราะแกไปซื้อมาใส่ตัวลูกแกตับละพันห้าเองทุกคน นะครับ ทุกคนรู้ไหมผมไปดูที่ที่สองเมื่อวานอะตับละสามพัน นะครับตับเดียวอะสามพัน ถ้า อ่าถ้าเอาคู่อะห้าพัน นะครับ แต่อีกที่หนึ่งอะแกให้ผมอะคู่หนึ่งนะสองตับอะสามพันนะครับราคาต่างกันเยอะมาก ถ้าไปเชียงกงญี่ปุ่นนี้ไม่ต้องสืบเลยหกพันเจ็ดพันต่ำๆมาหกพันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นมีแต่เจ็ดพันเก้าพัน นะเราซื้อไม่ไหว ผมก็เลยว่ารอดูน้ำมอนกับน้านีดีกว่านะครับ ให้แกไปดูให้ที่ด่านช้างคือด่านช้างมีแน่นอนนะครับเพราะมันเยอะมันหลายร้านมีเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ว่าน้ำมันกับน้านีจะได้ให้ผมราคาเท่าไหร่นะครับ น่าจะอีกวันสองวันนี้แหละ น่าจะรู้เรื่อง รถเราฮีโน่นะ แต่ว่าเรามาตรวจศูนย์อีซูซุนะครับ เพราะว่าบริษัทเขาดิวกับที่นี่ไว้นะครับ แต่ค่าตรวจค่าอะไรผม อ่า เจ้าของรถต้องจ่ายเองนะครับ <laughs> ก็ทำไปครับ ให้มัน เป็นไปตามกฎของเขานะครับ ไม่ตรวจก็ไม่ได้อีก โทรจอปอโทรยิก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 ทุกวันเลย อืม อ่ะ ก็มาใกล้ๆบ้านเนี่ยครับ หนองแคนะครับ ไม่รู้ต้องยังไงบ้างนะเนี่ย ผมก็ไม่เคยมา เหมือน ลุงรปภเขาก็รู้นะครับว่าเรามาตรวจสภาพ น่าจะมีรถแบบมาตาม มันหลายคันนะครับ ที่ต้องมาเป็นสิบคันอะ สิบกว่าคัน ที่ต้องมานะ เขาบอกว่าให้มาจอดต่อท้ายรถ มิวเอ็ก ครั้งแรกของ <laughs> ของแม่แก่ <laughs> ไม่เคยมาเลยนะ ไม่เคยเข้าศูนย์ แต่ แต่ตอนขับรับจ้างขับอะไรเงี้ยเคยเอารถเข้าอยู่แต่ว่า ตั้งแต่เป็นรถตัวเองเนี่ยไม่เคยเลย ไปแล้ว แม่แก่ผมไปแล้ว โอ้ย เป็นยังไงเนาะ <laughs> ไปแล้วครับนู่น นั่งรอนะครับ เอ่อ ออฟฟิศเขาพัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะครับ ส่วนทางช่างเนี่ยเขา เขาเหมือนเขาทำงานกันตลอด เปลี่ยนเวรกันพัก นะครับ ก็ เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนโซนของช่างที่เขาตรวจนะ นู้นอยู่ข้างในนู่น ข้างในนู่นนะครับ แต่ว่าเขาให้เราไปพักข้างบนห้องแอร์นู่นน่ะ แต่ว่าแม่บ้านเขาไม่ชอบแอร์นะครับ เขาชอบบรรยากาศธรรมชาติ <laughs> ข้างหลังก็เป็นไรนาเป็น ผ่านไปอีกไม่ไกลนะ ก็จะถึงเชียงกงแล้วนะ เชียงกงวังน้อยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปนู่นไปหายูเทิร์นทางนู้นแหละ เราก็ไม่เคยมาเลย ไม่เคยเข้าศูนย์เลยนะครับ ตั้งแต่มีรถคันนี้ไม่เคยเลย นะนี่คือครั้งแรก เมื่อกี้ก็ขอทางช่างเขาไปแล้วแหละว่า อันไหนที่มันพออะลุ่มอล่วยได้ก็หย่อนให้ผมหน่อยนะครับ อ่า ช่าง ช่างเขาก็บอกว่า ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอ่ะ เขาก็จะ เออ เขาก็ไม่ได้เคี่ยวอะไรขนาดนั้น เขาก็เข้าใจ ว่าการใช้งานจริงกับการตรวจสภาพรถการอะไรเงี้ย มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีมันก็ ปฏิบัติกับหลักการอ่ะ บางทีมันก็ไม่ได้ไปด้วยกันซะทีเดียวนะครับ เขาก็เข้าใจอยู่ แต่ก็ต้องดูก็ต้องลุ้นว่าเขาจะให้ผมผ่านไหม นะครับ ก็ ผมก็ห้าสิบห้าสิบนะ ผมไม่มั่นใจ เพราะว่ารถเรามันก็ มันก็ใช้งานได้ได้โอเคอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ ไม่สมบูรณ์ ถ้าถ้าเปรียบเทียบมาตรฐานของศูนย์ของอะไรเงี้ย มันก็อาจจะ อาจจะด้อย อาจจะไม่เต็มร้อย นะครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง อย่างจุดรั่วซึม อ่า เฟืองท้าย กระปุกพวงมาลัย เกียร์ อย่างเงี้ย คือทางทางศูนย์มาตรฐานเขาเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้มันมีรั่วซึมเลย ไม่อยากให้มันรั่วเลย นะครับ แต่ของเรามันซึม มันมีเยิ้มๆนะครับ แล้วก็เรื่อง อ่า ไฟถอยนี่ผมก็ไม่มี ไม่มีนะ <laughs> เบรกมือผมก็ไม่มีนะ นะครับ ก็ใช้ขอนหนุนล้อเอา เมื่อก่อนใช้เป็นเบรกลมยิงนะครับ แต่ทีนี้มันมันใช้เป็นโซลินอยด์ยิงไฟฟ้าแล้วมันช็อตบ่อย พอมันช็อตบ่อยแล้วมันเกิดปัญหานะครับ บางทีรถวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันช็อต ช็อตแล้วเกือบไฟจะไหม้รถอ่ะ เกือบไฟไหม้รถมารอบนึงแล้วนะครับ ก็พาลูกพาเมียหอบลูกหอบเมียลงรถมารอบนึงแล้ว ผมก็เลยตัดออก ทีนี้ว่าจะใช้เป็นระบบแบบใช้โทเวมาล็อก ก็ยังไม่ได้มีเวลาไปหาซื้อมาทำทุกคน ช่างก็ไม่ว่างด้วยอะไรด้วย ผมทำเองก็ ผมไม่มีพื้นที่ไม่มีเวลาที่แบบจะทำแบบไอ้นี่ขนาดนั้นอ่ะ ผมต้องการว่า เอาไปให้ช่างทำแล้วเราเราไปหาเงินอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปซื้อของขายซื้ออะไรเงี้ย แต่ช่างก็ไม่ค่อยว่าง งานเล็กๆเขาก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับ แต่ถ้างานใหญ่ๆมันก็หลายวันอีก อะไร โอ้ มันหลายอย่างทุกคน รถคันเดียวอะครับ เราจอดนานไม่ได้นะครับ ทุนเราก็น้อยนะครับ ก็ ก็มารอลุ้นนะครับ ว่าจะ จะติดอะไรไหม หรือจะผ่าน นะครับ มีข้าวฟรี แล้วก็น้ำ น้ำนี่ก็ฟรีนะ แต่ว่าฟรีก็ไม่ใช่หรอก เขาคิด คิดมาในนะ มาแล้วก็กินให้คุ้มมาก อ่า แซ่บๆ นั่งกินข้าวในห้องแอร์นะ หรูหราหมาเห่ามากเลย ดูบรรยากาศรอบๆ ไปครับ อื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีนั่นแหละปัญหาอย่างที่ผมคาดเดาไว้นั่นแหละนะ รั่วซึมครับ แล้วทำยังไงเนาะผมก็พยายามไอ้เก็บให้มันไอ้นี่ที่สุดอะไอ้ครั้นจะยกเกียร์ลงมาเปลี่ยนซีลมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะมันก็ต้องรอนู่นแหละ รอทำคลัตช์ทำอะไรนู่นแหละครับ มันถึงจะได้ทำทีเดียว เพราะว่ายกเกียร์มันก็ไม่ใช่ว่าค่าแรงถูกๆนะ ถ้าไปอู่ทั่วไปก็ต้องมี สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ต้องรอ <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับ มาตรวจแล้วก็สบายใจแล้วจะได้มีเอกสารไปให้เขานะครับ ไปกลับครับผม ถึงแล้ว ประตูก็ข้างในก็เปิดไม่ได้หัก ต้องเปิดกระจกเปิดข้างนอก โอ้ยเนาะ <laughs> มีแต่แนวอ่าอ่ะหลุดอีกโอ้ยดูดิ สมประกอบอะไรฝนตก ลุ้นงานนะครับ ไปตรวจรถกลับมาแล้วก็ลุ้นงาน เอ่อ ตอนนี้ผมเป็นคิวหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เป็นคิวหนึ่งแล้ว ก็ลุ้นว่าจะได้งานไหม จอดไว้นี่แหละ เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ได้งานก็ พรุ่งนี้เขาจ้างไปประชุมอีก ไปประชุมแทนเขา สองคนกับแม่บ้าน ได้คนละ สามร้อยห้าสิบบาท ไปประชุมประมาณครึ่งวัน เอาหมดนะครับ ช่วงนี้ <laughs> เอาหมดรับหมดครับผม ดีกว่าอยู่เฉยๆ จะทำรถทำอะไรก็ดูเลย เละเทะ ฝนก็ตกทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องหารายได้พิเศษอย่างอื่น อ่ะ ก็วันนี้ได้งานแล้วนะครับ ทุกคน หลังจากที่เราไปตรวจรถมานะครับ ฟุกยังไงไม่รู้ได้งานนะครับ คิวหนึ่งเขาได้งานไปก่อน อ่า เขาเอางานอีกตัวหนึ่งไปก่อนนะครับ ผมก็เลยงานตัวนี้น่าจะเลยหลุดมาถึงผม <laughs> ก็ตอนนี้ผมมาขึ้นโรงงานแรกแล้วนะครับ ขึ้นสามที่ เพิ่งขึ้นที่แรก กำลังจะไปที่สอง ที่สองน่าจะติดเบรกพอดี เพราะว่าเขาพักทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มใช่ไหม ใช่ปะ
ทุ่มถึงสองทุ่มชั่วโมง
เออ เราไปนู่นก็ชั่วโมงนึงได้จอดกินข้าวกินอะไรพอดี โอเคครับ อ่า ถือว่าโออ่า จังหวะดีนะครับ งานก็โอเคเลยนะ ขึ้นสามที่แต่ว่าไปลง ที่เดียวนะครับ ภูเก็ต ที่เดียวเลย เต็มลำเลยนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าลงด้วย นะ ขอให้ มันหมานอย่างนี้ตลอดเถอะนะครับ <laughs> นะผมเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ เดือนนี้ขอเป็นเดือนของรังสรรค์หน่อยนะผมแย่มาหลายเดือนละสองสามเดือนที่ผ่านมาผมหนักมากนะครับ เดือนนี้ผมขอเถอะ ขอให้มันเป็นเดือนที่ดีสำหรับผมบ้างนะครับ เออ แล้วก็เป็นเดือนที่ดีแล้วก็ต่อต่อไปก็ขอให้มันดีตลอดไปนะครับผม ไปเดี๋ยวผมไปขึ้นงานอีกสองที่นะครับ จะได้ไปรอที่นู่นแหละจะได้กินข้าว แล้วก็ไปขึ้นที่สุดท้าย แต่ยังไม่ได้ออกนะ ทุกคนยังไม่ได้ออกนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผม ก็รับปากเขาแล้วอะจะไปประชุมอะ
ตกปากรับคำแล้วหลายรอบ
เออตกปากตกปากรับคำเขาแล้วอะทีแรกผมปฏิเสธไปแล้ว แล้วก็ อ่ะพอมันรู้คิดว่ามันไม่มีงาน ผมก็เลย ก็เลย บอกเขาว่า โอเค ผมไปประชุมแทนให้ ก็ทีเนี้ยเราดันได้งานนะครับ ได้งานตอนค่ำ มันปฏิเสธเขาไม่ได้แล้วก็เลยต้องยอมขึ้นงานเสร็จต้องยอมจอดก่อน ไปประชุมสักครึ่งวันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขึ้นงานก่อนนะครับ ทุกคน เนาะเดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมรีบไปขึ้นงานขึ้นอะไรให้มันเสร็จ จะได้มานอนพักผ่อน แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะ บางทีก็ค่อนเช้าก็มีนะครับ ก็ต้องลุ้นเอา <laughs> ว่าจะเสร็จตอนไหน เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ายังไม่ได้ออกจะไปประชุมก่อน ประชุมครึ่งวันแล้วก็ ค่อยกลับมาแล้วค่อยเดินทางนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรังสรรค์ออนทัวร์อ่าโชครังสรรค์เนาะรังสรรค์ออนทัวร์นั่นแหละนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เสียดายนะวันนี้ว่าจะไปจองสามหก เจ๊ก็ เจ๊บอกยังไม่อยากได้รอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน <laughs>